สวัสดีครับ เรียนท่านผู้อำนวยการท่านรองผู้อำนวยการนะครับ หัวหน้าสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจอาจารย์รจเลข และก็สวัสดีคณะอาจารย์ จากวิทยาลัยชุมชนทุกคนนะครับ แล้วก็สวัสดีนักศึกษาเอกคอมพิวเตอร์ธุรกิจรุ่น 62 ทุกคนนะครับ ก่อนอื่นอาจารย์ก็ต้องขออภัยนะ ที่ไม่สามารถที่จะไปร่วมกิจกรรมการจัดการเลี้ยงสังสรรค์แสดงความยินดีกับนักศึกษาเอกคอมรุ่นนี้ได้นะครับ ก็อย่างที่ทราบครับว่าอาจารย์ยังไม่สามารถจะเดินได้สะดวกเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากว่าได้รับอุบัติเหตุจนต้องเข้ารับการรักษานะครับยังอยู่ในช่วงของการพักฟื้นนะครับเกรงว่าเดี๋ยวถ้าไปแล้วเดี๋ยวจะต้องมีอาจารย์เอกบุญนะนะครับนุรดีนจะต้องเดินหิ้วไปส่งห้องน้ำก็จะเป็นภาระกับนักศึกษาด้วยนะครับ ทีนี้นะครับวันนี้ก็ อาจารย์ก็ต้องขอกล่าวคำว่าแสดงความยินดีครับ กับนักศึกษาเอกคอมพิวเตอร์ธุรกิจรุ่น 62 ทุกๆคน นะครับ อาจารย์ก็ไม่มั่นใจว่าวันนี้งานเลี้ยงจะมีนักศึกษาเอกอื่นมาด้วยหรือเปล่านะ แต่ว่าก็เราพูดถึงในเรื่องของเอกคอมพิวเตอร์ธุรกิจที่อาจารย์ได้มีการ ถ่ายทอดความรู้ แล้วก็เราได้พบปะกันในชั้นเรียนนะครับ เราพบกันในรายวิชาของเทคโนโลยีมัลติมีเดีย แล้วก็วิชาคอมพิวเตอร์กราฟิกขั้นสูงนะครับ ในเรื่องของวิชามัลติมีเดีย เราก็มีโอกาสได้พบกันในที่วิทยาลัยครับเต็มรูปแบบ แต่พอมาในรายวิชาของคอมพิวเตอร์กราฟิกขั้นสูงเนี่ยเรามีโอกาสได้เรียนกันในรูปแบบออนไลน์นะครับ ซึ่งก็ไม่ได้พบปะกันสักเท่าไหร่นะครับ แต่ในภาพรวมแล้วอาจารย์ก็จะขอพูดถึงนักศึกษารุ่นนี้ที่ได้สัมผัสแล้วก็ได้เรียนรู้ร่วมกันนะครับ ก็ยอมรับว่านักศึกษารุ่นนี้ครับบางคนมีระดับความสามารถค่อนข้างจะดีครับดีมากครับในเรื่องของการ ทักษะของการเรียนรู้ในเรื่องของด้านคอมพิวเตอร์ นะครับไม่ว่าจะเป็นหลิงไม่ว่าจะเป็นวนิดานุรคูดา หรือว่าหลายคนนะครับ ที่อาจารย์อาจจะจำชื่อไม่ได้ ครับบุคคลนักศึกษากลุ่มนี้เนี่ยมีทักษะในการพูดมีทักษะในการใช้เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ที่ดีนะครับ แล้วก็มีอีกคนนักศึกษากลุ่มหนึ่งที่มีพื้นฐานของการใช้ที่สามารถที่จะต่อยอดการทำงานในเรื่องของการใช้งานด้านคอมพิวเตอร์ไปได้อีกระดับหนึ่ง แล้วก็ต่อยอดไปได้สูงอีกนะครับซึ่งจากการที่อาจารย์ได้สัมผัสกับพวกเรามานะครับ ก็ยอมรับว่าสนุกในการเรียนรู้กับพวกเราถ่ายทอดความรู้กับพวกเรานะครับ ซึ่งอาจารย์ก็หวังว่าหลังจากที่พวกเราได้รับประสบการณ์จากการเรียน จากวิทยาลัยแห่งนี้แล้วนะครับ ก็ อาจารย์เคยบอกเสมอครับว่าวิทยาลัยชุมชนเนี่ยเป็นวิทยาลัยที่มีคุณภาพนะครับ มีคณะครูอาจารย์ที่มีความรู้ความสามารถ แล้วก็ พกความรู้เนี่ยมาถ่ายทอดกับนักศึกษานะครับ ทุกรายวิชาได้เต็มเปี่ยมมากๆนะครับ จากที่อาจารย์ได้รู้จักอาจารย์หลายท่าน ก็พอจะรู้ความสามารถของทุกคนถ้าว่าถ้านักศึกษาได้ศึกษา กับอาจารย์ท่านนี้เมื่อไหร่แล้วเนี่ยนักศึกษาต้องได้ความรู้แน่นอน แต่ส่วนหนึ่งก็ต้องเกิดจากที่นักศึกษาเป็นคนจะต้องเข้าหาแล้วก็ใฝ่เรียนรู้กับอาจารย์แต่ละท่านไปด้วยนะครับ ซึ่งหลังจากนี้นะครับเราก็ จบจากสถาบันแห่งนี้ไปแล้ว อาจารย์คิดว่าไม่อยากให้พวกเราครับจบหรือว่าหยุดอยู่แค่การจบในระดับหนึ่ง นะครับ เพราะมันเป็นความสำเร็จระดับต้นๆนะครับ ที่เราจะต้องมีการต่อยอดไประดับปริญญาตรีระดับปริญญาโทนะครับ ถ้ามีโอกาสอาจารย์ก็อยากจะฝากว่าให้ทุกคนนะครับ ถ้ามีโอกาสก็พยายามหาโอกาสนะครับ ในการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นนะครับ เพื่อรองรับตลาดแรงงานที่ปัจจุบันนี้นะครับ ก็ต้องยอมรับว่าใครบอกว่ามีปริญญาติดฝาบ้านแล้วทำอะไรไม่ได้นี่อาจารย์ไม่เห็นด้วยนะครับ ปริญญาที่เรารับมานะครับ ใบปริญญาทุกใบใบประกาศทุกใบนะครับ ที่เรารับมาเนี่ยมันเหมือนเป็นเหมือนกับว่าเป็นใบเบิกทางที่เราต้องยื่นเป็นสถานที่แรกในการที่เราจะเข้าไปทำงานในสถาบันใดแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งมันเป็นตั๋วอย่างหนึ่งที่จะบ่งบอกว่าเราเนี่ยมีความสามารถเราจบมาในระดับ เราจบมาเรื่องใดเรื่องหนึ่ง แต่ทุกอย่างเมื่อเราเข้าไปทำหน้าที่แล้วก็เป็นความสามารถที่มีอยู่จริง ๆ ในตัวของนักศึกษาเองนะครับ ซึ่งหลังจากนี้แล้ว ก็อยากให้นักศึกษานะครับได้อัปเดต active ตัวเองที่จะให้เรียนในระดับสูงต่อไปนะครับ การศึกษาเป็นการศึกษาที่เรียนรู้ตลอดชีวิตนะครับ อยู่ที่ไหนเราก็เรียนรู้ได้นะครับ สุดท้ายครับวันนี้เป็นงานเลี้ยงของพวกเรานะ อาจารย์ก็ไม่อยากจะ ใช้เวลาตรงเยอะเกินไปนะครับ ก็ แสดงความยินดีกับพวกเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ดีใจที่ได้พบกับพวกเราได้มีโอกาสถ่ายทอดความรู้กับพวกเรานะครับ งานเลี้ยงวันนี้ขอให้ทุกคนครับมีความสุข ดื่ม พบปะสังสรรค์อำลาอะไรนะครับ ทุกอย่างเป็นอารมณ์ที่เกิดจากความสุขที่เกิดจากสิ่งที่เราเนี่ยได้เรียนรู้ผ่านมา แล้วก็เกิดความสำเร็จจนเรามีวันนี้นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ มีอะไรก็ไลน์โทรมาครับไลน์กลุ่มเราจะมีอยู่ เราจะไม่ทิ้งไปไหนครับ มีอะไรก็ปรึกษากันโทรมานะครับ โอเคนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็โชคดีในการเรียนศึกษาในระดับต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ